สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับ มื้อนี้มีภารกิจครับ
จกสายจก
ขนขยะอยู่ในวัดไปถิ่มครับ อยู่ในวัดป่า วัดป่าทิติธรรมานุสรณ์ มื้อนี้เรามาครับ จิเลจันไห้ครับ จิเลทากินเรื่อย
บ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับเป็นเป็นโชเฟอร์ครับ
มื้อนี้
รถดำ
รับภารกิจครับ
แกงขยะไปกินครับ
เป็นโซเฟอร์ขับรถดำมื้อนี้
รถดำของทีมงานโชคบุญน้อง
ได้รถดำจากทีมงานโชคบุญน้อมมาครับมื้อนี้มาขนขยะ
ฝากไว้นำเด้อครับโชคบุญน้องครับ ประกาศพื้นที่ครับ
คอนโทรลแมคโครซิ่งโดย จานม่อนครับ
โอ้โชคบุญไทยการเกษตร โอ้มันสูงจิ๋ว
จานม่อนคนมักจก เอาขยะล้านปีครับพี่น้อง เป็นบ่อขยะอยู่ในวัดครับ เอามาพัฒนาทำความสะอาดวัด
บ้านนั่นที่เขา บ้านนั้นเขาเอาขาดกวนเนาะ มันเหลือบ่
มาขนไปแล้วครับ สองเทื่อ เอารถกระบะขนแล้วก็เอา คนกรอกใส่ถุงดำ บ่ไหวครับ มันลงไปเลิกแล้วมันควัดขึ้นมายากครับ ต้องหาตัวช่วย
เด้อเบิ่งเด้อถึงขาดเด้อ ถึงขาดเด้อระวังเด้อ อ๋อจังหวะนี้
เอามาชมเบิ่งครับว่าจารย์ม่อนสิ
จิกลงไปหลายอยู่
เฮ็ดวิธีใด บ่แม่นง่ายง่ายครับ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่ในที่โล่ง มันอยู่ในที่
เรียนตัวดำๆครับ
มี อั่น
เอาอย่างลำบากนิดหน่อยครับที่ต้นไม้ ถึงบ่ ถึงอยู่บ่
ถึงบ่จารย์
ว่าอยากถึง ว่าอยากถึงปานไหนวะ
เดี๋ยว
ยับอีกนิดนึงพอดี
สิกมาอีกเลยม่อน ม่อน สิกมาพี่อีกเลย ทำท่าทำท่า ว้าว้า มาแล้วครับจานม่อนแมคโครซิ่งได้ท่าแล้ว เหมาะแล้วว่าซั่น มาแล้วหนึ่งตักครับ อ๋อแรงมาถึงครับ โอ้โอ้โอ้จาน <laughs> นี่ก็เป็น โคมสุครับ พี ซี สามสิบ Advance R อันนี้รถตัวนี้เป็นรถของทีมงานโศกบุญไทยการเกษตรครับ เป็นใส่ขุดต้นไม้ครับ ไม้ล้อม ขุด ต้นไม้ไม้ล้อมไม้ปลูกไม้ประดับ วันนี้บอสใหญ่มาคุมเองครับเจ้าของทีมบริษัทโศกบุญไทย กำลังงานมา ไปเลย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  มันจะง้อของเพื่อน นี่ โปรโมเตอร์ใหญ่มาคุมลูกน้องเองเลยครับ มื้อนี้เราก็ได้รับอภินันทนาการจาก โชคอุทุมพรครับ ทีมงานโชคบุญน้อมครับ รับขุดสะถมที่ ในเขตแถว จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ในอำเภอกุสุมานครับใน ติดติดอำเภอทางนาหวาพี่ครับติดนครพนม อยู่ในตัวเมืองสกลนครใครมีงานติดต่อได้ครับขุดสะถมที่ราคาเป็นกันเองครับ นี่ บ่าวมุ้ยรับบทเป็นโซเฟอร์ครับ งานของเราก็ค่อนข้างที่มีอุปสรรคในเล็กน้อยครับ เพราะว่าเป็นวัดป่านะครับ ต้นไม้สิหลายครับ ต้องหา พื้นที่การยืนการอัน นี้ให้ดีครับ เพราะว่าสิ่งกีดขวางหลายครับ
ความเลิกถึงเก้าเมตร สูดดู เป็นสาย จับออกดิโอกาสจับ
เออเดี๋ยวกลับมา พอแล้วครับเจ้าของบ่อ
เจ้าของ
เจ้าของบ่อขยะ
ไงมึงเลขนะ
ไปแล้ว
ไงมึงเลขเนี่ยนั่น โอ้โหที่แรกนึกว่ากบ ดำปืดเลย
ไปแล้วไปไป เอาครับ บ่แม่นของง่ายครับพี่น้อง ความยากลำบากอยู่ที่สิ่งกีดขวางนี่นะครับ <laughs> สิ่งกีดขวางบ่แม่นของน้อยอีกครับ ต้นยางครับ
เข่งขาด เข่งขาดของแน่ขนาดเอ้ยโอ้โห โอ้ โคตรปวกเลย พวกเขา
ตักยากครับพี่น้อง
แล้วมันก็ตากินเนาะ เอาอย่างเงี้ยเบิดมือห่อนเลย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ